การออกกำลังกาย หมายถึง การเคลื่อนไหวร่างกาย หรือการกระตุ้นให้ส่วนต่างๆของร่างกายทำงานมากกว่าภาวะปกติ อย่างเป็นระเบียบ โดยคำนึงถึงความเหมาะสมของเพศ วัย และสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลเป็นสำคัญ จนส่งผลให้ส่วนของร่างกายนั้นๆ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างเป็นสุขและมีคุณภาพ หลักการปฏิบัติในการออกกำลังกายมีสามประการดังนี้ หนึ่ง ใช้หลักสี่พอ คือการนำคำสี่คำมาปฏิบัติ พอที่หนึ่ง บ่อยพอ หมายถึง ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เป็นประจำทุกวัน หรืออย่างน้อย สามวันต่อสัปดาห์ พอที่สอง หนักพอ หมายถึงในการออกกำลังกายแต่ละครั้ง ให้อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ระหว่างร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของอัตราการเต้นสูงสุดของหัวใจ พอที่สาม นานพอ หมายถึงการออกกำลังกายในแต่ละครั้ง ควรใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที พอที่สี่ พอใจ หมายถึง การออกกำลังกายด้วยความเต็มใจ จะช่วยให้เกิดผลดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต สอง สำรวจสุขภาพของตนเองทุกครั้งก่อนออกกำลังกาย ต้องเริ่มจากเบาก่อน แล้วเพิ่มความหนักในครั้งต่อๆไป สำหรับผู้เจ็บป่วยหรือมีไข้ ควรงดการออกกำลังกาย สาม ตัดสินใจเลือกชนิดของการออกกำลังกาย โดยต้องให้เหมาะสมกับเพศ วัย และสภาพร่างกายของตน เมื่อออกกำลังกายแล้วมีอาการผิดปกติเกิดขึ้น ดังนี้ควรหยุดทันที หนึ่ง หัวใจเต้นผิดปกติ เจ็บที่บริเวณหน้าอก แล้วร้าวไปที่ไหล่ซ้าย สอง รู้สึกหายใจขัด หรือหายใจไม่ทั่วท้อง สาม วิงเวียนศีรษะ ควบคุมลำตัว หรือแขนขาไม่ได้ สี่ รู้สึกเหนื่อยผิดปกติ แม้จะได้พักผ่อนแล้วก็ตาม ห้า ในคนหนุ่มสาว ชีพจรเต้นเร็วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาที และในผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ชีพจรเต้นเร็วกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งต่อนาที
มาออกกำลังกายกันสิคะ ร่างกายจะได้แข็งแรง